ผม นายกเกียร์ครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับนักกีฬาสองทีมท่านนายกไข่มุกและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอาละครับเริ่มเล่นครับทีมงานของ VIP อบจ.ในชุดเสื้อสีชมพูหมายผู้เล่นหมายเลข5มุจกุปกิจ
ครับผม
โมงครึ่งครับผม
ครับขออ่านรายนามนะครับทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนำโดยท่านภัคพลภัทรกิจโกศลครับท่านปลัดครับเบอร์5นะครับท่านสุปัตทองรัตน์ครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดเบอร์9ครับผอ.ทิวาเมืองมีศรีครับที่ขาอ่อนไปเมื่อกี้นี่ครับเบอร์13สจ.สุริยนต์ภูนวลทาครับเบอร์14ท่านรัฐพลอัฐประจงครับสจ.รัฐพลอัฐประจงเบอร์28สจ.สุริยาภูนวลทาเบอร์44สจ.ปลัดห้วยโพครับดร.เหน่งครับอาทิตย์บริหารเบอร์24ภัยด้วยนะครับอบจ.ท่านนายกบอกว่าเราก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันนะครับดร.เหน่งไปแล้วครับดร.
เอาละครับคู่นี้ครับเป็นเพื่อนรักกันครับแต่วันนี้อยู่คนละข้างดร.เน่งกับเสียดงครับกเจริญคอนกรีต
เหน่งครับ
ต้องเจอกันครับในแมตช์นี้ ถ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องการได้งบเพิ่มต้องปล่อยให้ท่านรองผู้ว่ายิงนะครับลูกนี้ลูกเดียวมาแล้วลูกเดียวมาแล้วลูกเดียวมาแล้วเลย44ตัดใจยิงอ้าว ลูกนี้ไม่เห็นประหลัดเน่งครับ มาเสียลงไอ้29ท่านรองผู้ว่าห้ามเข้ามาครับใครเข้ามาไม่ได้ขั้นใครเข้ามาไม่ได้ขั้นใครเข้ามาไม่ได้ขั้นท่านรองผู้ว่าโชว์สเต็ปครับไปแล้วครับไปบุรีไป10ท่านรองผู้ว่ามองแล้วมูจะบแลนมูจะคูบแลนมูจะคูบแลนท่านรองผู้ว่าไปเองท่านรองผู้ว่าไปเองแผลเข้ามาเลข10ครับใจมากลูกนี้เคลียร์บอล
และเห็นท่านรองผู้ว่าจับบอลได้ไม่มีใครกล้าเข้านะครับดูว่าทุกท่านนี้อยู่เป็นเหมือนกันนะครับ
ครับผม เอาละครับแทงบอลทะลุช่องมาให้กับผู้เล่นหมายเลข14นะครับนั่งไว้ไหวครับชมว่าแกอายุ45ลุงยงตัดสินใจควัก 2,000 บาททันทีอัดฉีด ครับผม รถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณ จักรยานขาไถ ลานกีฬานะครับขอให้ท่านเคลื่อนย้ายรถของท่านเวลานี้ด้วย ทุกคันเลยนะครับขอร้องให้กระจองงอแง เพราะว่าไม่สามารถขาไถรถได้ นะครับมันอยู่หม่องไหนล่ะจักรยานขาไถ
คือกันละ อยู่แถวนั้นละแถวขาไถนั่นละ
แถวขาไถละ
ครับ
ถ้าลูกๆหลานๆขาไถไม่ได้ก็ไถแถวรถไป
ท่านใจพี่ยมสีแล้วโอ้โหท่านแหมยิงยังยิงปืนโยนขึ้นมานะครับเหมือนแค้นด็อกเตอร์เหน่งยังไงอย่างนั้นเลยสมัยเป็นเด็กว่างั้นนะครับ
ใช่ครับท่านหัวหน้าศาลครับหมายเลข11ครับผม ท่าน พิพัฒน์นะครับ
สุริยาไม่ไปท่านโยธาจังหวัดไม่ผ่านสุริยาครับเบอร์14แหมกำลังจะไปข้องขากับท่านปลัดท่านปลัดหลบได้เบอร์5ประหยัดไฟที่สุดคือท่านปลัดครับท่านเกิดวันที่5เดือน5นะครับปี5ท่านบอกอย่างนี้อีกต่างหากท่านก็เลยเลือกเบอร์ 5 ดรเด่งเพื่อนรักเพื่อนแท้ครับ
เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วคู่นี้ครับเพื่อนรักเพื่อนแค้นเพื่อนรักเพื่อนแค้นเพื่อนรักเพื่อนแค้นเพื่อนรักเต้ เพื่อนรักกันครับ โอ้ยแม่บอกโอ
โอ้ยท่านป้ลัดก็ไม่ธรรมดาครับเสียลงครับหินแข็งทุกก้อนกอเจริญคอนกรีตท่านโยธาจังหวัดนะครับให้ท่านกรมน
ย
นะครับ ท่านเบอร์29เบอร์29ให้เบอร์25นะครับ
ผู้ใดลักปากกาคอยไปเขาจะมาจดไล่ซื้อก็ได้ภาคบ่ได้ว่าผู้ใดซื้อหยังจะได้ยังไง
ขอประกาศขึ้นเลยเด้อ
ปากกาเคลื่อนเด้อซุ้มรถขาไถตอนกำลังไห้กระจองงอแงอยู่
โอ้เบอร์ 15ประตูนะครับกำลังหลบท่านในอำเภอยางตลาดเกือบไปเสียงนางมารร้ายไปแล้วครับจกจุกนะครับ
นี่แทงทะลุช่องไปครับลูกนี้ผู้รักษาประตู คุณดีออกมาคืนให้เสียลงกอเจริญคอนกรีต
ท่านรองสุปัตนี่ท่านก็แข็งแรงครับเป็นวิ่งทุกเช้าเลยนะครับเสียลงยุดข้าฟากไม่ผ่านใจนิยมศรีชาตา
ครับผม ครับ เอาละครับตอนนี้โค้ชคงเดชครับ กูไม่เคยเล่นฟุตบอลนะแต่ครั้งเดียวแต่เป็นโค้ชได้ครับ
เงินท่านกรมนครับให้ท่านโยธาจังหวัด
ไปแล้วครับท่านโยธาจังหวัดลากไปครับท่านลากไปครับใครเข้ามาไม่ใจเงิน
ไปแล้วครับไปแล้วท่านโยธาจังหวัด โอ้โห
พี่หนุ่มนี่รู้
ท่านกองร้อยเบอร์29ขออภัยด้วยลืมชื่อท่านท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสจไปอยู่ให้เป็นได้ท่านรองผู้ว่าเนี่ยนะ
โอ้โห ครับผม
ขอ <laughs> อยู่ให้เป็นได้อยู่ให้เป็นได้เฮ้า ไปแล้วครับท่านโยธาได้แล้วครับท่านโยธาได้ ยังได้ลูกโยสจไก่จากอำเภอ
ครับพวก
คำม่วงท่านปลัดภัคพลครับเบอร์5ประหยัดไฟครับท่าน
แทงไม่ผ่าน
ไม่ผ่านเสียลงหินแข็งทุกก้อนก่อเจริญคอนกรีต
ครับ มีคนสอบถามมาครับว่าคู่
ลูกแรกลูกละ 1,000 บาทใครยิงเข้านะครับลูกต่อไปลูกละ500
ครับ
บาท ครึ่งละ3ชั่วโมง ครับครึ่งละ25ชั่วโมงครับอาจารย์เชิดครับอ๋อดรเน่งดรเน่งกับเสียลงเสียลงเสียลงดรเน่งดรเน่งเบอร์ 24
เสียลงคู่รัก ครับเพื่อนกันครับผมแต่หมีไปไหนเสียลงบอกยืนเฉยๆเสียลงบอกว่ายืนคุมพื้นที่
บอกไม่ผ่านท่านกรมน ไม่ผ่าน สุริยาสุริยามองหาสุริยนต์มองหาสุริยนต์แล้วก็โยนข้ามคานไป
ยิงใจแข็งแรงขึ้นยังเนี่ย เอาละครับตอนนี้ดุดเดียวไปแล้ว
โอ้ท่านนายอำเภอท่านนายอำเภอยางตลาดไม่ผ่าน สจ.ก๋อยดร.เน่งมาอีกแล้วนะครับท่านกรมน สุริยนต์อยู่ให้เป็นนะสุริยนต์ ปืนท่านเยอะนะท่านกรมนนะ
ผู้ใดลักปากกาคอยไปคอยจะมาเขียนซื้อนักกีฬา
ไปแล้วครับท่านรองผู้ว่าท่านพดุงศักดิ์
แท้ไปครับผู้ใดหมายเลข10 ครับตำรวจจังหวัด
ส่งให้ท่านโยธาจังหวัดเบอร์ 10 ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปแล้ว ล็อกคืน
ตอนนี้ท่านกำลังคล้องขาตัวเองครับ ท่านส่งคืนให้รองผู้ว่า
รองผู้ว่าหลุดไป
โอ้เบอร์ 13 นี่อยู่เป็นครับเบอร์ 13 อบจ.อยู่เป็น
รองผู้ว่าหลุดไป 13 บาท 1,000 บาทลูกนี้ทารองผู้ว่าทารองผู้ว่าล็อกอีกทีหนึ่งล็อกอีกทีหนึ่งทารองผู้ว่าทารองผู้ว่า
ไปแล้วท่านรองผู้ว่าท่านรองผู้ว่า ท่านรองผู้ว่า
โอ้ผู้รักษาประตูตอนนี้อยู่ตำแหน่งไหนครับ
อยู่ตำแหน่งครับท่านอยู่เป็นหรือเปล่าครับผู้รักษาประตู ท่านอยู่ไม่เป็นนะเนี่ย
ครับคนที่ลุ้นนี่คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผม ส่วนคนลุ้นกว่านี่ท่านนายกไข่มุกครับ
น้องจุ๊บกอการศึกษาบอกว่าประตูอบจ.ถ้ามึงปล่อยเข้ามาแรกก็ต้องเข้าบ้านแล้วกัน
เอาแล้วตอนนี้ขึ้นชาร์จเตะ โอ้ไม่เป็นไรครับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับท่านสุปัตไม่เป็นไรนะครับสุริยนต์มองหาสุริยา
เอาแล้ว
โอ้เบอร์5 ท่านปลัด
เบอร์ห้า ฟาลัดส่งให้ใคร
ขาอ่อนโยนข้ามลูกไม่ได้แต่ท่านกรมนไปแล้วครับท่านกรมนครับทหารปืนใหญ่ครับ
ครับ
ท่านโยธาจังหวัดมาอีกแล้วครับ
ใช่พี่ทอมไหม
ปลัดหลุย ครับเสียลงเตะอัดท่านปลัด
ครับ
ครับแข็งทุกก้อนครับหินครับกอเจริญคอนกรีต ไปแล้วครับ
ท่านหัวหน้าสันเยาวชนครับลูกนี้วิ่งขับไม่ทันมาเข้าเบรเงิ
เอาคือบอกใส่ไม่วะ
นมาก็จอบอก
ไปแล้วครับไปแล้วกลางสมุทรสาครับ ตำแหน่งประตู
เอาจริงกันมากครับตอนนี้
โอ้ท่านปลัดครับเสียงกรี๊ดมาครับท่านปลัดเบอร์5ท่านปลัดพัฒพล ให้สจ.ก่อยสุริยามองหาสุริยนต์เหมือนเดิมครับ มันก็ใส่เบอร์เดียวก็เบอร์หนึ่ง
เบอร์25มาแล้วครับหมายผู้เล่นหมายเลข10จากทีมจังหวัดโยธาจังหวัดครับ
ท่านโยธาจังหวัดครับ ท่านพอที่ว่าโอ้ยไปแล้วครับท่านกรมน
เบอร์ไหนยิ่ง ผู้เล่นหมายเลข11ไล่ซื้อหลายเด้อเดี๋ยวกันนะครับ
ครับนำไปแล้วครับ
ใช่ไหม
VIP
ใช่ท่านอภิสิทธิ์ไหม
ครับท่าน VIP จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วครับนำองค์การบริหารส่วนจังหวัดไป1-0ครับตอนนี้เงินท่านนายกออกจากกระเป๋าแล้วครับท่านหัวหน้าศาลเพื่อรักษาเยาวชน นะครับและครอบครัวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับท่านตีไข่แตกไปแล้วครับท่านครับ ท่านผู้ว่ายิ้มแป้นเลยครับวันนี้แพ้ไม่ได้ท่านบอกอย่างนี้ครับ
ในใบไล่ซื้อผมก็เป็นผอ.อำนวยการ
เปลี่ยนเลยครับใครจะเป็นลมเปลี่ยนเลยครับเดี๋ยวตำแหน่งท่านว่างครับ